พอแล้ว
สวัสดีครับ 304 เนาะ วันนี้กลับมาทบทวนในเรื่องของการแยกตัวประกอบพหุนามที่มีดีกรี 2 รูปพหุนามดีกรี 2 รูปทั่วไปของมันมีอยู่ว่า ax กำลังสองบวก bx บวก c ตรงเนี้ยเราเรียกว่ามันเป็นพหุนามดีกรี 2 กำลังสองสูงสุดมันคือกำลังสูงสุดของมันก็คือเลข 2 ได้ยินไหมครับ เมื่อกี้เพื่อนอัดไปแล้วไม่ได้ยินเนาะ ทีนี้สูตรที่ใช้ อันนี้คือให้จำ ผลต่างกำลังสองมีอยู่ว่าหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง อีกครั้งหนึ่งนะครับ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง วิธีการใช้ยกตัวอย่างเช่น 100 ยกกำลังสองลบ 99 ยกกำลังสอง มันเท่ากับอะไรอ่ะ เราก็มาเทียบดูว่าเฮ้ย นอหนูหรือหน้าเราคือเลขอะไร นอหนูเราคือ 100 หลังเราคืออะไร 99 ถ้าเราจะใช้ในรูปแบบของเลขยกกำลังหาโดยตรง มันก็จะได้ 100 คูณกับ 100 เพราะ 100 เป็นฐานเลขยกกำลังเลข 2 100 มีอยู่ 2 ตัว 100 คูณ 100 ได้เท่ากับ 10,000 ลบ 99 ยกกำลังสอง คำว่า 99 ยกกำลังสองก็คือ 99 คูณกับ 99 ผลลัพธ์ออกมาได้ 9,801 จากนั้นเอามาลบกันก็เหลือ 199 พอ 199 เนี่ย ขั้นตอนตรงนี้มันดูแล้วมันยุ่งยากแล้วก็วุ่นวาย ตัวเลขมันเยอะ ถ้าเราจะใช้สูตรหน้ายกกำลังสองลบหลังกำลังสอง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้หน้าบวกหลัง หน้าเราคือ 100 ก็ได้ 100 บวก หลังเราคืออะไร 99 ก็ 100 บวก 99 คูณหน้าลบหลัง หน้าเราคือ 100 100 ลบ ลบอะไร ลบหลัง หลังเราคือ 99 100 ลบ 99 100 บวก 99 ได้ 199 คูณ 100 ลบ 99 เหลือ 1 คำตอบคือ 199 ซึ่งมีค่าเท่ากัน อันนี้คือการใช้สูตรผลต่างกำลังสอง อีกอันหนึ่งกำลังสองสมบูรณ์ที่เราเรียนในตอน ม.2 ให้ทบทวนมีอยู่ 2 อัน มีบวกกับมีลบนะครับ ตอนนี้ให้ไปจำก่อนนะ ถือว่าเป็นการทบทวน ได้หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง อีกครั้งนะครับ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง อันที่สองคือหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง แล้วจะมีตัวอย่างต่อไปในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ